มา unbox ของสุ่มกันนะคะ นี่ อันแรกก็คืออันนี้ อ๋อ มันเป็นกระเป๋าไง สามารถสะพายด้วยนะ นี่ ยาวมาก อาจจะสกปรกหน่อยนะ <laughs> หน่อยนึง เอฟ แล้วก็นี่อันที่สอง ว้าว น่ารักอ่ะ มีพวงกุญแจ แล้วก็มีน้องปลา มองเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม เป็นปลา เฮ้ย ยู เห็นไหม เห็นไหม อาจจะไม่เห็นนะ นี่ น้องก็เป็นแบบนี้ ต่อไปอันที่เท่าไหร่ อันที่สาม อันนี้ก็จะแบบเป็นน่ารักน่ารักมุตะมินะ น้ำตาใส โอ้ย ล้อเล่น เป็นตาร้องไห้ แล้วก็แก้มแดง วิ เป็นน้องเขี้ยวด้วย โอ้ย โห อันนี้อันที่สี่ ก็จะเป็นแบบนี้ อันที่ห้าอยู่บ้านยายคือน่ารักมาก อุ้ย มีเล่นตาได้ด้วยนะ แต่ว่าจะเป็น แล้วก็อันสุดท้ายหมวก อ๋อ เพื่อนอันนี้ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ นี่เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ